อืม งามคักเด้ อืม
งามบ่
อืมมีแต่จุ่มๆเลย
อุ้ย
เพิ่นน่ะ
เปิดแนวนี่มันเป็นเฮาลีลาเด้อจ้ะ เฮาก็จะได้ภาพงามๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยจุ่มหน่อยเพิ่น
ถึงแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย เสียงพี่น้องมาขี้โอ้ย
เอา พี่น้องกินเห็ดปวกว่าซะเนาะ อืม
จุ่มงามไหมเนาะ
แม่นครับ จุ่มงามนะครับ
โอ้ยงาม แล้ว บ่ออก บ่เห็นเนาะ
หอยออก สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พอกันนี้ก็พอกันเสาร์วันพฤหัสที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้เราก็พาพี่น้องเขาเราไปเฮ็ดไข่คือเก่าเนาะ
แม่น
พี่ไก่น้องเฮามื้อนี้เริ่มต้นที่อบต.สังทอเนาะ
ครับ
ในเขตอำเภอข้างในจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เฮาก็สิหาเบิ่งเฮ็ดไข่เฮ็ด ผึ่งผึ่งหยังก็เพิ่นว่าผึ่งขากรอบเนาะแล้วก็เป็นเฮ็ดละโงกแล้วจ้ะ
แม่นครับ อาจสิเป็นเห็ดรวม
เฮ็ดแดงเฮ็ดหยังเนาะ
นะเนาะ แม่นครับ
แล้วก็ช่วงนี้จาก จากมื้อนี้ไปจนฮอดประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่บ้านสนง สิบ่ได้ส่งเฮ็ดให้พี่น้องเฮาท่านอื่นเด้อจ้ะเพราะว่าน้อง
แม่นครับ
เอฟ ซี จากประเทศสวีเดนเพิ่นจองไว้หลายเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นสิให้ส่งไปให้แม่เพิ่นอยู่บ้านเฮ็ด
เห็ด
แกงทำบุญเนาะ
แม่นครับ
ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวสาวน้องจังสิเปิดรับออเดอร์ใหม่เนาะว่าเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวสิหาให้น้องเพิ่นก่อนจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้ สาวน้องได้กระตาเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องเฮ็ดจังได๋
เอากระตาใหม่ครับมื้อนี้
บ่าวล้านก็เฮ็ดบาปเฮ็ดเวียนสาวน้องโพด
เอากระบงเอากระบงมื้อนี้ นี่ล่ะมันจั่งจุใจ
สาวน้องว่าต้องไปสามป่าบ่เลยสิเต็มไง
ปลาเดียวก็เต็ม
ก็ไปตามบางจ้าว่าเฮามากับกระตาใหม่ใบใหญ่ๆคือเก่าล่ะจ้ะบ่คือเก่าใหญ่แฮงซ้ำเนาะบ่าวเนาะ
ครับใหญ่แรงครับ
ว่าเฮาสิหมานบ่นะจ้ะพี่น้อง
ครับไปกันเลยครับ
ไปจ้า แล้วมื้อนี้อากาศแจ่มใสดีเนาะ
แม่นครับ
หลังจากเมื่อวานฝนตกห่ำบัดมื้อจ้ะ
ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้อันบรรยากาศดีแรงครับมื้อนี้
อืม
แสงแดดออกแต่เช้าเลยครับ ไปครับ
ลองเลยของเฮา
จูมงามเลยครับ
โอ้ลงลงโอ้ยจะมันอยากนอนดิ
โงยลงเลย โอ้มีแนวกัดขาเพิ่นเด้อ โอ้งามแรงเนาะ
นี่
เอากระบงใหญ่เฮามื้อนี้
มันมันเจ็บตาหล่นตาได้หาได้คอนมาบานเด้อ
เต็มหน้าจอหน้าจอกล้อง
ใหญ่คักใหญ่นี่
<laughs> เต็มปูรูเลยครับ
โอ้
แบบใหญ่เลยครับมื้อนี้ ไข่เขียวอีกครับ ไข่ของเขางามเลยครับ
อืมจูมงามค่ะว่ะ
แม่น
อันนี้เห็ดเผิ่งข้าวจี่นี่เนาะ
แม่น
แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะเพราะว่าเราก็แกงกินเนาะ
แม่นครับ
อืม
อืมจุ่มๆเลยครับ
รุ่นนี้แกงแซ่บขนาดจ้ะ
แม่นครับ
แกงเอาใส่เป็นเห็ดรวมๆเนาะ
แม่น
หอมเห็ดหลายๆชนิดรวมกันจ้ะ เห็ดนี่ว่าซะน้องสิเก็บเฉพาะที่เห็ดเคยกินเด้อจ้ะ บางเทื่อพี่น้องเพิ่นว่าเห็ดนี่คือกินได้เราก็บ่ บ่ได้เก็บเอานำว่าเนาะคันเราบ่เคยกินเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เป็นเห็ดรวมๆเราก็ต้องเอาเห็ดที่เรามั่นใจเราเคยกินเราจั่งเก็บไปให้พี่ให้น้องแกงเนาะ
แม่นครับ
คือเห็ดชนิดนี้เนาะ
แม่นครับ
นี่หลังเพิ่นสิเป็นจุดๆจั่งซี้จ้ะ พี่น้องบ้านสะนงเองเลยที่ที่เพิ่นมาเก็บนำเราเนาะ เพิ่นเก็บไปกินเด้จ้ะเพิ่นว่ากินได้เพิ่นเอาไปป่นเพิ่นว่าเนาะ
เห็ด เห็ดชนิดนี้ก็กินได้คือกันครับ
แต่ว่าบ้านสะนงบ่เคยกินก็บ่เคยเก็บจักเทื่อพร้อมจ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นก็กินเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็เก็บไปกินประจำเนาะ
ครับ เพิ่นก็เก็บมากินทุกปีอยู่ครับ
แม่นจ้ะเพิ่นก็ บ่เป็นหยังเดะล่ะเพิ่นก็มาหาเฮ็ดนำเราประจำอยู่เนาะ
แม่น พี่น้องที่เพิ่นมากับบ่าวลานสาวนงเมื่อวานนี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เก็บไปกินประจำครับ
เห็นเพิ่น แม่นแต่ว่าเราก็บ่เคยกินบ่เคยเก็บก็บ่เก็บเอาเนาะ
แม่นครับ ผึ้งเหลืองครับ จูมงามนะครับ
โอ้ยงามจ้ะ อือจะจุ่มๆบ่เต็มตาง่ายซะน้องก็บ่ซีเรียสเด้อจ้ะว่าจะได้จูมเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
งามแรงจ้ะ
อืม
โอ้ยจูมเพิ่นจ้ะ
งามคักโอ้ยดอกมันขึ้นหลายบ่นี่เพิ่นเบิ่งนี่
ขึ้นลาแล้วนะ
โอ้
ใบไม้ปกหัวเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
มันก็เลยขึ้นลาจ้ะ อืองามแรง
งามคัก
อันนี้เฮ็ดหยัง
ผึ้งเหลืองบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่น อื้อพี่น้องหลายแรง เฮ็ดจูมอนซะน้องอีก กุนบ่ มีอันนั้นมีมีหมูกือเนาะ
งามคืออยู่
ตกใจจนน้องหงายขึ้นมาพ้อโยนเลย
อยู่ใต้ดอกเพิ่นครับ
ใครอยู่บ่แตก อือจะจุ่มๆเลย
จูมนะว่าเราเห็นจูมน้อยเพิ่นหลายเนาะ
แม่น
โงกเหลืองครับ
ขี่รถผ่านแหน่แม่นเฉยซะน้อง
ต้นรถเลยบ่
อือ
ไข่เขียวอีกครับ โงกเหลืองครับ
เป็นขี้เถ้าเนาะ
แม่นครับ
อันนี้แกงหวานเด้อจ้ะ
กินได้เด้อครับนี่
นี่ ต้องทำความสะอาดมันออกจังซี่จ้ะ
ขุดออกขาวกันหน่อยคือเห็ดละโงกขาวเนาะ
แต่ว่ารสชาตินี่หวานแห้งหวานกว่าเห็ดปวก ทำความสะอาดออกจังซี่จ้ะ ถ้าบ่ขูดออกมันก็สิไปเปื้อนหมู่ในตาเนาะ
แม่นครับ
ต้องขูดออกอะ เดี๋ยวเราจัง
ไปล้างออกก็ขาวกันร่อนนี่ครับ
นี่เดี๋ยวจังไปขูดออกดีๆจ้ะ อืม เสียงพี่น้องมาเขี่ยคักแต่กัวกัว
เอา เต็มนั่นห้องมันสองสามคน
ออกหาลมสิเนาะ
ไข่โพน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาขาตั้งแต่ก่อน โอ้ย
สอง
อุ้ยดอกน้อยเพิ่นเลยลมซ้ำ
ดอกน้อยเพิ่น ไปแล้ว อืม
โอ้ยเห็นเนาะกัดขาโอ้โห
เอา
จูงามไหมเนาะ
อืม มีครับ
ถ้าน้องเปลี่ยนตาใหม่เด้อจ้ะ ซื้อตาใหญ่หลายบ่ไหวดอก
ปวดแขน
<laughs> นั่น นั่นเห็นผลงานเองบ่ล่ะนี่เฮ็ดไปแล้วแฮง
เออ
โอ้ย
พี่น้องกินเห็ดปวกว่าซะเนาะ
เสียงว่าอยู่ตรงไหนกล้อง
เที่ยงมืออุ้ม
โอ้ยย่างอยู่
บ่
พอดีแฮง
โอ้ยสีแจ่มแฮงครับ
งามคัก
แจ่มคัก แจ่มแหน่ไปตองไหมน้อง
เปิดแนวนี่มันเฮาลีลาเด้อจ้ะเฮาก็จะได้ภาพงามๆเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
จุ่มหน่อยเพิ่น
จุ่มหน่อยเพิ่นก็มี
ลบดีอยู่ก็ยังมาก่อ หอยข้างกันมาอยู่
จุ่มงามเลยครับ อืม พวกน้ำฝนนะ
แม่นจ้ะ
ไข่เขียวครับ อืม งามคักเด้ พวก ดอกนึง พวกน้ำฝนดอกงามๆครับผม อืม
งามบ่
อืมมีแต่จุ่มๆเลย
อือ
พุ่นน่ะ ไข่เขียวอีกครับ ที่จุ่มงามเนาะ
แม่นจ้ะ อยู่จังได๋ไป
โอ้ ไปขึ้นอยู่เอฟเอครับตัวเลย โอ้นั่นดอกน้อยเพิ่นก็มี
บ่
แม่น พวกน้ำฝนครับ
ดอกงามของเราเพิ่นนี่ก็ได้
พูดนะ
ดอกแข็งแม่
ดอกแข็งงามแฮง มัน ได้ฝนเต็มที่นะ ไข่เขียวครับ
จุ่มหน่อยเพิ่น
น่าขึ้นเนาะ
แม่น
อีกจุ่ม
พี่น้องบ่เคลียร์ก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆอยู่ดอกจ้ะ
นี่นะนี่
เคลียร์ดอกน้อยเพิ่นก็ตายนะ
อืมสูงเนาะ ดอกน้อยเพิ่นก็ล่มไปนำเนาะ
นี่จ้ะ ดินก็ยาวลมบิบะบิบะอยู่แต่เฮ็ดปวกออกดีแฮง
แต่งานเฮ็ดปวกดีเนาะ
แม่นแล้ว ก็บ่ออก
หอยออก
บ่เห็นเนาะ จะไปตองโน่นๆใช่เลย
จุ่ม
นั่งจูมเนาะ
อืม
น่ะ เฮ็ดทางมันไม่จะงามๆเลย โอ
โอ้แตกแตกแตกแต้กแตก
เต็ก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  คือบ่ขึ้นแล้วบัด
อืมงามเลย
เฮ็ดปวก
โอ้ยตัว อืม
นี่ดอกนึง
มันติดใจจ้ะ
ถ้าเดินเพิ่นสิบ่ได้ว่ามันเพิ่นสิอ่อนบายเบิ่งเพิ่นแข็ง ตึงขึ้นมาแล้วก็เอ้างามอยู่ตัวนี่ ปกตาไปไหนเนาะ
อืมกิน
อีดีน่ะ
ปวกตาบแล้ว
โอ้ฝน
ปวกตาบหรือปวกขาวใหญ่
ปวกตาบ
บ่
เออเขายังสิเป็นจังซี่
แล้วฝนลิ่นมาอีกแล้วบ้าน
กำลังหาเห็ดมันม่วนโอ้
โอ้ ว่าในถั่วอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ โอ้
เออ
ย
งามบ่
งามเด้อ เด้อคนเอ้ยบ่าวลาน หาเห็ดมากำลังพอเห็ดงาม
อืม
นี่ดอกน้อย เฮ้ย
<laughs> เอางามก็พอนี่ดอก
ความ ความจริง
ไข่เขียวอีกครับ
เฮ้ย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 
เห็ดปวกไฟครับ
โอ้ยบานสัก
อ่านนี้แกงไหนอยู่
โอ้เสียดายเด้
เริ่มบ่เนาะ
หา สิ หาดอกเนาะ
หาดอกครับ
โอ้หมูวะ จูมเพิ่นเนาะ
หาเบิ่งก่อน
ปวกไฟหาใส่ก็บ่มีเนาะ
อืม
กำลังบ่
หลักเยือนมาจัก
โอ้
เห็ด เห็ดที่เท่าครับ
แม่นจ้ะ หวาน
แกงหวานเด้อครับ
แม่นจ้ะ
เห็นมาหน้าตาบ่ บ่งามแต่ว่ารสชาตินี่แซ่บแฮงครับ
ไปล้างออกงามเด้อขาวจนพูน
อืม เออ งามคัก
งามครับ
โอ้งามคูอีหลีจัง
เอาเลย
เอาเลย อืมจังสีหน้าเนาะ
โอ้
เต็มตาเร็วปานหยัง
เพิ่งขากรอบเนาะ
แม่นครับ
แกงแสบด้วยกันจ้ะ แกงเลยเพิ่นสิเหลืองอุ้ยหน่อยเนาะ
แม่นคล้ายๆเป็นเขาเนาะ
แม่นจ้ะ พี่น้องเพิ่น นี่สามเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
แม่ โอ้พอหาซะเนาะ อุ้ยสามละหา
โอ้ มันออก
ไม่อย่างหลายๆแฮะ
เลขมันออกไปแล้วซะเนาะ <laughs> ปวกฝนครับ โอ้งามไม่ดีปวกฝน ไข่เขียวอีกครับ นี่บ่เอาบ่ดอง
ใช่หรอ
เอ้า
เห็นไหม
โอ้
โอ้ย เห็นดอกหน่อยแน่โอ้ย
ขา
ขาอุ้ย
โอ้ขางามคัก
งามไหม
อาน้องทานเบิดครับ
เมื่อยเลย
สิพาพี่พาน้องไปรถอะเนาะ ย่างไปเลยครับยังอีกไกลเติบยังสิฮอดรถ
ผ่านพ่อวะเนาะ
<laughs> บ่พอแล้วสิเกียร์เอาดอก
โอ้ยเป็นสิเกียร์ได้จ้ะ กิน พากินข้าวเนาะ ถอดถุงมือถอดบูทเรียบร้อยเด้อแต่ว่าสิกินข้าวแล้วสิมื้อนะบ่เนาะ
แม่นครับ
ก็ต้องเลย ลองเบิ่งฟังทางนี้ยางมาน้อยเดียว เห็นเห็ดเก็บไปนี่ก็มีจ้ะ ก็เลยเอิ้นมามาถ่ายเราเบิ่งจะข้าวเนาะเนาะ
เบิ่งจะข้าวก่อนครับ
เราเบิ่งแถวนี้จักชั่วโมงก่อนจ้ะ คือๆแท้ เต็มไปหน่อยหนึ่งเนาะบ่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็อุ้ยแต่ว่าก็สิเก็บไปกันนี่ก็เอาไปใส่ให้เพิ่นพูนเอาเนาะ
แม่น
สวยมันนี่ไปกับ จูมโพเนาะ
สองเที่ยงสองบ่ายมาเพิ่นก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยครับ
โอ้ยดอกเห็ด น่ะโอ้ยแม่
อืมงามเลยครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ อืม ดอกนึง
จะจูบเลยนะบ่าเนาะ
แม่
พุ่นน่ะ
ขายาวไง
มาแค่ ถุงมือก็ถอดไว้รถพุ่นจ้ะย่างมาแบบบ่ยังเลยท่านบูดก็บ่ใส่ มันคือตาหักแต่ ตะเปาะตะแปะ
จุ่ม อ๋อที่จุ่มจุ่มเลย จุ่มงามขนาดนะ
อืมจุจีน้อยๆเพิ่น
ขี้หน่อยมันก็ยังมีเนาะ อีกดอกนึงครับ ครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องเมื่อนะครับบัดนี้ พี่พาน้องย่างไปเรื่อยนะครับ มันก็สิฮอดรถเฮา หาเห็ดก็ ถือว่าหมานอยู่ครับ เพิ่นก็ออกอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกเต็มที่ครับ เห็ดไข่ แต่ว่าดอกน้อย จีน้อยเพิ่นก็ยังเห็นหลายอยู่ครับเอ้านี่ จุ่มนึงครับ ย่างมาทางพออีกโอ้ แต่ว่าจีน้อยๆมันจีน้อยกว่านี้ก็ ยังทะนง นี่ นะครับไปหาตะนง ตะนงเอิ้นให้ผมครับ นี่ก็เห็น จุ่มหนึ่ง ตะนงเอิ้นให้ผมครับ เห็นยังล่ะเห็นละโงกบ่ โอ้ เมื่อปานใดก็ยังพออีกอยู่ตัวนี้ โอ้ จุ่มมีงามเลยครับ
ป้าพี่น้องย่างมาแต่ไกลนี่
งามมาเลย โอ้ งามเลยครับ ไปครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานเฮาอยู่รถครับ
บ่ได้เมื่อดอกเนาะ
บ่ทันได้ฮอดรถอยู่พุ่นจุ่มหนึงพุ่น อืม เอาจุ่มนี้แล้วก็ไปเอาดอกอีกพุ่น ข้างหลัง
สุด อืม
นี่ครับผลงานของเราครับ
อันนี้มันตางามๆเลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
พุ่นน่ะจ้ะ หลักๆเลยมีแต่เห็ดไข่จุ่มๆเนาะบ่าว
แม่นครับ
วันนี้มันสุดยอดจ้ะ
มันดอกจุ่มๆหลายคือเก่าครับ
พี่น้องก็หลายค่ะคือเก่าเนาะ แม่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีแฮงจ้ะบ่มีฝนเลย
ฝนบ่ลงเม็ดเลยเนาะมา
แต่ว่าช่วงบ่ายๆก็บ่แน่เนาะ
แม่นครับ
มื้อมื้อนี้คันฝนบ่ตกนี่ ฮอดมื้ออื่นช่วงคันแม่นเรามาเก็บอีกเนาะ ดอกเห็ดนี่สิงามคักล่ะจ้ะเพราะว่าเพิ่น
แม่นครับ เพราะ
บ่ได้ถูกฝนเนาะ
ใบไม้เริ่มแห้งแน่น้อยนึงแล้วเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดเพิ่นก็สิงามจ้ะ เมื่อวานนี้โอ้ยโพดโพแฮง
ผ่านฝนตกได้น้ำจนย่อยดอกเห็ดเนาะ
แม่นจ้ะ มาล่างกับเห็ดโพดเห็ดโพซะเนาะเอากระตาบักใหญ่หนึ่งเข้ามาตอนเช้าโอ้ยมันก็โพด <laughs> เฮ็ดใส่สิมาได้เต็มตาใหญ่เต็มตาใหญ่นั่นมันสิสิบเอ็ดสิบสองโลพุ่นบ่
โอ้ ถ้าแม่นเพิ่นดอกที่จังซี่ดอกงะๆจังซี่เต็มติตาหนง
เพราะว่าหลักๆเลยมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะ
แม่นครับหลักๆก็มีแต่จูมครับ
ทอปมือทอปลายเล็บนี่แหละจ้ะปลายนิ้วมือนี่เนาะ
แม่นครับ ดอก ซ้ำนี่เพิ่นก็สิบ่ขึ้นตาเร็วเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าสนมมาแข็ง นั่นเต็มก็ซ้ำมาแต่ได้เก็บจุ่มๆแม่นจ้ะมื้อนี้เราก็ถือว่า
แต่ว่าน้ำหนักได้ดีกว่าดอกบานเนาะ
มาสุดยอดคือเก่าแล้วบ่เนาะ
แม่นครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าบ้านสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า